สวัสดีครับตอนบ่ายๆวันนี้อยู่กับโก๋รถไถฟอร์ด วันนี้เรามาทำอะไรที่วัดบ้านกรวด รถหกล้อขนดินขนทรายมาเยอะจัง สงสัยเสียจะ ทำบุญขนหินขนทรายเข้าวัดเลยนะครับ โอ้วันนี้เสียต้านรอจัง สวัสดีครับ
ครับ บ้านเพื่อนครับ
ลืมปูโมโซ่ลังไปเนี่ยอะไรแค่อะไรมารถหกล้อมาเลย
บ้านเคยนะ
เดมปู
เอาอยู่ร้อยบ่อ๋อ
เดโมกัดต้องโยมมัน แต่มาเป็นนานนี่
ก็ปีไพวัน
โอ้
ก็มา 11,500
มาทิว โอ้ ไอ้สร้างอะไรครับ
สร้างศาลาพักศพ
โอ้ศาลาพักศพ เราคงไม่อยากมาพักหรอก <laughs> โอ้โหหมดดินเทมาเททรายทีหนึ่ง สวัสดีครับลุงชาย ไม่มีดินดันเลยมาดูรถหกล้อ ลุงชายไม่ไปขุดสักทีแต่ไม่มีดินดัน เสียถูกหวยถูกหวย
ถูกหวย
ถูกหวยลอตเตอรี่
เสียเขาถูกหวย ถูกหวยสามตัวสามตัวเต็ง
สามตัวเต็ง
เอาแก
ฝนมันตกตลอดเนาะ
อ๋อ
ตกแล้วดินแถวนั้นมันทำงานไม่ได้
ทำยากยาก
ยากเลยแหละ มันต้องรถเล็กอย่างเดียวอ่ะ
มัน รถช้ำ รถหกล้อก็ช้ำ
ใช่
ลงมาเสียตั้ม ถ่ายรูปก่อน นี่ ทีมงานรถดิน อาจจะ
นี่ครับ หนึ่ง สอง
อ่า